เทศบาลเมืองหนองคายมีพื้นที่ในเขตความรับผิดชอบ 35.15 ตารางกิโลเมตร รวมทั้งสิ้น 43 ชุมชน มีจำนวนประชากร 46,155 คน ข้อมูลณเดือนมกราคม 2567 เมืองน่าอยู่ ศูนย์กลางการค้าสู่อินโดจีน บริหารงานโดย นายอุรุยศ เอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย นายธวัชชัย วงศ์อุตสาห์ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายการุณ เสนจันทิชัย ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติหรือสภาเทศบาล นายวัลลภ มูลตรีแก้ว ประธานสภาเทศบาล นายพูนผล คูพิรม รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาลเขต1 สมาชิกสภาเทศบาลเขต2 สมาชิกสภาเทศบาลเขต3 ข้าราชการฝ่ายประจำ นายสมบัติบินตะคุ ปลัดเทศบาลเมืองหนองคาย นายภาสิทธิ์ชนะบุญ รองปลัดเทศบาล จ่าเอกภูดิต พงเดชวัฒนา หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางณติการจันทวร ผู้อำนวยการสำนักคลัง นายอภิชาติชาญธีระวัฒนา ผู้อำนวยการสำนักช่าง นางสาวบังออนพรหมมินทร์ ผู้อำนวยการสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางพรพันธ์ชนประธาน ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณ นางสาววยุลีหมอกใส ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นางพัชราเอียสกุล ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม จ่าเอกวิโรจน์รำงาม ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ ผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคาย ดร.พัชรินทร์ชัยจันทร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล1สว่างวิทยา นางสาวทิติวรดาจันธรรมา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล2ชำนาญอนุเคราะห์ นางรัตติยาณหนองคาย ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล3ยุวบุญบำรุง นางชยานิชสุใจยา ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล4ฉลองรัฐ นางสาวจิชาดากิติตระกูล ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล5มีชัยวิทยา นางสาวรักชนกภูที ผู้อำนวยการสถานศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทศบาลเมืองหนองคาย และ นางวิภาดาจาตา รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองหนองคาย ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทั่วโลกประสบปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งส่งผลให้เกิดความถดถอยในทุกๆด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ด้านเศรษฐกิจ ด้านสุขภาพอนามัย รวมไปถึงด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งเรื่องการจัดการสุขภาพคนในชุมชน การจัดการสภาพแวดล้อม รวมไปถึงการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในมิติต่างๆ ถือเป็นเรื่องเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีของคนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองคายแต่อย่างไรก็ตาม คณะผู้บริหารเทศบาล ได้ตระหนักถึงการพัฒนาเมืองหนองคาย ให้มีความเจริญก้าวหน้า รองรับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ สังคม รวมถึงที่พักอาศัยที่เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ทำให้พื้นที่เทศบาลเมืองหนองคาย มีสภาพเป็นชุมชนเมืองขนาดใหญ่ มีประชากรในเขต และประชากรแฝงที่เข้ามาทำมาหากินเพิ่มมากขึ้น คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองหนองคาย นำโดยท่านนายกอุรุยศเอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย จึงได้กำหนดแนวนโยบายในการพัฒนาภายในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองหนองคาย ควบคู่ไปกับการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างสมดุล โดยมีเป้าหมายเพื่อให้เป็นเมืองแห่งความสุขสำหรับการอยู่อาศัย มีสภาพแวดล้อมที่สะอาด ปลอดภัยจากมลพิษมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีแหล่งการศึกษาที่ได้มาตรฐาน รักษาประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงาม โดยอาศัยการมีส่วนร่วมของชุมชนที่เข้มแข็ง และการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง นายอุรุยศเอียสกุล นายกเทศมนตรีเมืองหนองคาย ได้แถลงนโยบายในการบริหารงานต่อสภาเทศบาลเมืองหนองคายดังนี้ 1. นโยบายเร่งด่วน พัฒนาเมืองหนองคายให้เป็นเมืองน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมสะอาดสดใส ปลอดภัยจากมลพิษ แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตเทศบาล พัฒนาระบบไฟฟ้าลงดิน พัฒนาลานวัฒนธรรม ส่งเสริมการท่องเที่ยว เพิ่มพูนรายได้ให้คนในชุมชน พัฒนาระบบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แก้ไขความเดือดร้อนของประชาชนจากสาธารณภัย สร้างความเข้มแข็งในชุมชน ป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. นโยบายปรับปรุงฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมเมือง 3. นโยบายการพัฒนาสังคมและคุณภาพชีวิต 4. นโยบายการศึกษา ประเพณีวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ 5. นโยบายพัฒนาระบบการคมนาคมและโครงสร้างพื้นฐาน 6. นโยบายสร้างเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนและภาคีเครือข่าย และ 7. นโยบายการบริหารจัดการที่ดี ยุทธศาสตร์ของเทศบาลเมืองหนองคาย ตามแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 ยุทธศาสตร์ที่ 1 การพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสุข เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยการจัดให้มีกิจกรรม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพิ่มพื้นที่สีเขียวในชุมชน ปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองให้มีความสะอาด ปลอดภัย ภายใต้กิจกรรม Big Cleaning Day รับซื้อขายขยะรีไซเคิลจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาล แก้ไขปัญหาขยะตกค้าง ปัญหาขยะล้นเมือง มอบเงินฌาปนกิจสงเคราะห์จากขยะรีไซเคิลให้แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่เป็นสมาชิกกองทุน ลงพื้นที่สำรวจสุขาภิบาลร้านอาหารเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค เร่งแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 เพื่อสุขภาพพลานามัยที่ดีของประชาชน พัฒนาสวนสาธารณะหนองถิ่น สวนสาธารณะดอนสวรรค์ สวนสาธารณะหายโศก มีแผนดำเนินการพัฒนาและก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่ง บริเวณองค์พระธาตุล่าหนอง พัฒนาเมืองหนองคายสู่เมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้ 4.0 โดยการปรับปรุงและวางระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมพื้นที่เศรษฐกิจ สถานที่ท่องเที่ยว สถานที่สำคัญในเขตเทศบาล ปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 41 จุด นอกจากนั้นได้ขับเคลื่อนและยกระดับการแจ้งเหตุร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชน ผ่านแอปพลิเคชัน Line OA เปิดโอกาสให้ประชาชนทุกกลุ่มวัย สามารถเข้าถึงระบบการให้บริการได้อย่างรวดเร็ว ผสานกำลังขับเคลื่อนศูนย์ปฏิบัติการควบคุมและสั่งการ โครงการหนองคาย Smart Safety Zone 4.0 ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรเมืองหนองคาย ยกระดับการให้บริการสาธารณสุขแบบเชิงรุก ห่วงใยสุขภาพของประชาชน ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยจัดให้มีศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลเมืองหนองคายทั้งหมด 3 แห่ง คอยให้บริการด้านสุขภาพ ตรวจรักษาโรคทั่วไป และคลินิกผู้สูงอายุ จัดให้มีพื้นที่ออกกำลังกายภายในศูนย์บริการสาธารณสุข พัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุภายในเขตเทศบาล โดยการส่งเสริมการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุอย่างถูกวิธี เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง และสุขภาพจิตใจที่เบิกบาน ขับเคลื่อนกิจกรรมของโรงเรียนชลาบาลเทศบาลเมืองหนองคาย ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุได้ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยมีการเรียนการสอนทุกวันศุกร์ ณ บริเวณอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองหนองคาย ฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยภายในชุมชน เตรียมความพร้อมในการระงับเหตุด่วนเหตุร้าย ดำเนินการก่อสร้างศูนย์พักพิง และควบคุมสัตว์จรจัด ณ บ้านดงนาเทา อำเภอสักไคร จังหวัดหนองคาย เพื่อรองรับสุนัขจรหรือแมวจร ลดปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน พัฒนาตลาดสะอาดให้ได้มาตรฐาน ถูกหลักสุขาภิบาล ส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการพัฒนาสถานที่ออกกำลังกาย จัดหาเครื่องออกกำลังกายให้ได้มาตรฐานและเพียงพอ พร้อมทั้งปรับปรุงสถานที่ออกกำลังกายภายในชุมชน ส่งเสริมและสนับสนุนการยกระดับคุณภาพการศึกษา และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองหนองคายทั้ง 7 แห่ง ยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน ส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีลุ่มน้ำโขง โดยการส่งเสริมและสนับสนุนประเพณีทั้ง 12 เดือน ได้แก่ เดือนมกราคม ประเพณีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ เดือนกุมภาพันธ์ ประเพณีสมโภชองค์พระธาตุล่าหนองหรือพระธาตุกลางน้ำ เดือนมีนาคม งานฉลองอนุสาวรีย์ปราบพ่อ เดือนเมษายน ประเพณีมหาสงกรานต์อีสานหนองคายหลวงพ่อพระไสย ณ วัดโพชัยพระอารามหลวง เดือนพฤษภาคม ประเพณีบุญบั้งไฟเดือน 6 เดือนมิถุนายน ประเพณีบุญบั้งไฟเดือน 7 เดือนกรกฎาคม ประเพณีแห่เทียนพรรษา เดือนสิงหาคม ประเพณีแข่งเรือห่อข้าวประดับดิน เดือนกันยายน ประเพณีแข่งเรือห่อข้าวสลากพัด เดือนตุลาคม ประเพณีออกพรรษาและเทศกาลบั้งไฟพญานาค เดือนพฤศจิกายน ประเพณีลอยกระทง และเดือนธันวาคม งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ดำเนินโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดิน บริเวณถนนมีชัย ตั้งแต่สี่แยกดอนแดงถึงตลาดวัดธาตุระยะทางรวม 5 กิโลเมตร ระหว่างเทศบาลเมืองหนองคาย ร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พัฒนาลานวัฒนธรรมริมโขงเมืองหนองคาย เพิ่มพูนรายได้ให้แก่คนในชุมชน ส่งเสริมการสร้างอาชีพกระจายรายได้ให้แก่ประชาชน จัดกิจกรรมตลาดนัดชุมชนริมโขงทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน และจัดกิจกรรมตลาดแคมของ ถนนคนเดินริมโขงเมืองหนองคายทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ บริเวณท่าเทียบเรือหายโศก ถึงตลาดท่าเสด็จฝั่งริมโขง พัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำรวจและปรับปรุงผิวจราจร ถนนภายในเขตเทศบาล แก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังชุมชนในเขตเทศบาล โดยการติดตั้งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ ขุดลอกคูคลองสาธารณะ เฝ้าระวังความปลอดภัยทางน้ำ โดยการออกสำรวจระดับน้ำโขง ร่วมกับหน่วยเรือรักษาความสงบตามลำน้ำโขงเขตหนองคาย ปรับปรุงไฟฟ้าส่องสว่างในชุมชน ให้มีสภาพแวดล้อมพร้อมใช้งานอยู่เสมอ จัดให้มีทางเดินเท้า ทางจักรยาน และเส้นจราจรที่ชัดเจน ยุทธศาสตร์ที่ 3 การจัดระบบการให้บริการประชาชนที่ทันสมัย โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง บริการทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่สำหรับผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง และผู้พิการ เพื่ออำนวยความสะดวกและลดขั้นตอนในการติดต่อราชการ พัฒนาและยกระดับการให้บริการประชาชน มีความพร้อมในด้านสถานที่ อุปกรณ์ เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อการปฏิบัติงานที่ทันสมัยและเพียงพอ เสริมความปลอดภัยของประชาชน โดยการติดตั้งกล้อง CCTV บริเวณทางแยกและจุดเสี่ยง จัดตั้งศูนย์รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ เปิดโอกาสให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็น เสนอแนะความต้องการและประเด็นปัญหา เพื่อหาแนวทางการแก้ไขที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน จัดให้มีโครงการฝึกอบรมพัฒนาศักยภาพบุคลากรของเทศบาลเมืองหนองคาย เพิ่มพูนความรู้ความสามารถ คุณธรรมจริยธรรม ที่เป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติราชการ โครงการเทศบาลเคลื่อนที่บริการประชาชน เพื่อช่วยเหลือ บรรเทาและแบ่งเบาภาระของประชาชน ในการติดต่อขอรับบริการจากหน่วยงานของรัฐ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง และประหยัดเวลา โดยกำหนดจัดกิจกรรมทั้งหมด 3 ครั้ง ครอบคลุมพื้นที่ในเขตเทศบาลทั้ง 43 ชุมชน ส่งเสริมความเข้มแข็งของชุมชน โดยการสนับสนุนและขับเคลื่อนวิสาหกิจชุมชน พัฒนาอาชีพ สร้างรายได้อย่างยั่งยืน รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้าร่วมรับโล่เกียรติคุณ ด้านการพัฒนาคุณภาพระบบบริการอนามัยสิ่งแวดล้อม สำหรับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข รางวัลหน่วยงานที่ได้รับผลการประเมิน ITA ในระดับผ่าน รับมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ รับรองเมืองน่าอยู่สำหรับผู้สูงอายุของจังหวัดหนองคาย โดยจังหวัดหนองคาย จัดทำโดยฝ่ายบริการและเผยแพร่วิชาการ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ